มายังมา เดี๋ยวก่อนนะ มันใกล้จังเลยอ่ะ มาเข้ามาแล้วแชร์ให้เขาหน่อยเร็วๆสวัสดีเจอกัน มอยมอยยามเช้าก่อนอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกดแชร์ก่อน ขอกดแชร์ก่อนนะฮะ วิธีกดแชร์ง่ายมากเลย นี่ ปุ่มแชร์ตรงเนี้ย <laughs> ปุ่มแชร์ตรงเนี้ยวิธีกดแชร์ง่ายมากเลย หลุดเก่งอ่ะ สวัสดีทุกคนที่มาชมอาร์ตี้วันนี้นะแป๊บหนึ่งนะดูก่อนนะ เรื่องแรกเลย นี่เมาท์มอยกันก่อน เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ่ะ รูปลูกสาวเราหนึ่ง สวยงาม ชุดจากอันคุนิยะ ไม่เห็น ม้าลาย หนึ่ง นี่หนึ่ง สวยงาม เขาฝากไปกดไลค์ให้หน่อยได้ไหม แล้วก็มีอันนี้อีกโอ้โห ลุคนี้คือสุดพูดคุยทักทาย ลุคนี้คือสวยงามมากสุดชอบตรงที่มันมองไม่เห็นเนี่ยแหละเห็นไหมเนี่ยเห็นยังนี่ เห็นละเห็นปะ อู้หูสวย อ่านคอมเมนต์ก่อน พี่สวัสดีพี่พัชรีฟ้าใสสวยมากนี่ โอ้ ลุคนี้คือแบบ my god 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 มาทีนี้เข้าเรื่องอย่างรวดเร็วเลย หลายๆคนได้ได้ยินอาร์ตี้ชัดไหมเนี่ย หลายๆคน อาจจะเห็นรูปนี้ นี่ รูปนี้นะฮะรูปเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จากจาก ไอ จี พี่ปุ้ยอะไรต่างๆนั่นแหละเเราก็จะได้เห็นรูปนี้กันตาม Facebook เยอะแยะมากมายเลย นี่เห็นนะมีรูปพี่ณวัฒน์มีรูปแม่ปุ้ยแล้วก็พี่ณะด้วย หลายคนทำว่าอุ้ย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 อะไรกันโทษเขารวมเวทีกันหรือยังไงอะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้ เราจะไม่มีการเสียมารยาทไปถามผู้ใหญ่เด็ดขาด เขาอาจจะมีตะไคร้ก็ได้ เซอร์ไพรส์ก็ได้ มาอธิอ่านคอมเมนต์ดีกว่าให้พี่ให้พี่ๆทายเอาว่า ว่าว่าผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกันนี่นะรูปนี้มีมีพี่ปุ้ยก็โพสต์ในใน ไอ จี ของพี่ปุ้ยด้วยแล้วก็แล้วก็พี่ณะแล้วก็ณวัฒน์ก็โพสต์ด้วยแล้วก็ เรามาทายกันดีกว่าว่า บางคนบอกว่าเขาอาจจะรวมเวทีกันหรือเปล่า <laughs> บางเพจบางอันบอกว่า Miss Grand Universe ไปเลย แล้วก็ พี่ก้องงงไม่เอาไม่เอาเราจะมาพี่ก้องงงไม่เอาไม่เอา ห้ามพาดพิง เป็นเด็กดี บางคนบอกว่าจะเป็น Miss Grand Universe เอาเอาคนเบอร์หนึ่ง ไปแกรนด์แล้วก็ลองไป Universe ไม่มีทางมงหรอก ไม่มีทางมง สำหรับสำหรับอาร์ตี้นะที่คิดว่า ผู้ใหญ่เขาอาจจะคุยกันปรึกษาเรื่อง เรื่องธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถูกก็ต้องยอมรับนะตรงนี้นะ เพราะว่า ปัจจุบันเนี้ย แล้วสถานการณ์เป็นแบบเนี้ย เวลาทำนางงามอ่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะไงค่าโรงแรม โรงแรมเครื่องบิน production อะไรต่างๆเงี้ยสปอนเซอร์น่ะเข้าใจป่ะมันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย มันจะยาก แล้วยิ่งเรายิ่งสถานการณ์แบบแบบเนี้ย พี่ณวัฒน์ไปรายการแฉแต่เช้าพี่ณวัฒน์เคยพูดว่า จะจัดช่วงเดือนตุลาคมใช่ป่ะ จัดช่วงเดือนตุลาคมเดี๋ยวก่อนนะมีคนบอกว่ามีคนบอกว่าฉันได้แรงบันดาลใจมาจากทรงผมของตุนสีเนี่ยทรงตุนสีรับมงอ่ะดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบเพราะว่าคนนี้ตัดให้ไงคนขาวตัดให้ นั่นแหละที่คิดว่าแกอาจจะปรึกษาเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่าณตอนนี้ก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจนะเธอเพราะว่าเขาอาจจะหาสปอนเซอร์ ลำบากยากนิดหนึ่ง อาร์ตี้คิดว่าเพราะว่าเธออย่าลืมว่า พี่ณวัฒน์ทำนางงามมานานมาก นานกว่าพี่ปุ้ยกับพี่ณะอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็ทำมิสมิสไทยแลนด์เวิลด์มา Miss Grand มา แล้วทุกปีก็เป๊ะปังมีช่องมีสปอนเซอร์เข้ามา อาร์ตี้คิดว่าคงแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะปรึกษากันด้านเรื่องเรื่องอย่างนี้มากกว่า แต่เราจะไม่ไปถามเขาว่ามันเรื่องอะไรเรารอเซอร์ไพรส์ดีกว่ารอเซอร์ไพรส์หน้างานคิดว่าน่าจะประมาณ อาจจะ ตุลาหรือไม่ก็พฤศจิกา หรือว่าอาจจะ Miss Thailand World ก็ได้หนึ่ง นอนตัวดีนางอาร์ต <laughs> อุ้ยพี่ปอปอทำไมแรงมากเลยอะอาร์ตี้กับตุ่นสีแยกไม่ออก เธออย่ามาว่าฉันเธออย่ามาว่าฉันเรื่องนี้ นั่นแหละอาร์ตี้คิดว่าไม่มีอะไรในกอไผ่หรอก อ๋อแฟนแฟนนางงามก็ชอบไงเพราะว่าแบบนึกออกปะอุ้ย อุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเห็นรูปแล้วแบบอุ้ย มีอะไรวะ มีอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย มีคนชอบแล้วคนไม่ชอบก็มีเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วอะไรอย่างนี้ สุดท้ายแล้วนะเธออาเชื่อว่าพี่ณวัฒน์แกก็อยากให้คนไทยได้ได้ Miss Grand เร็วๆใช่ไหมเราอยากได้ Universe อาจจะเป็นแหม เราเห็นฟิลิปปินส์มาเราอิจฉาฟิลิปปินส์โน่นนี่นั่นเยอะแล้วเขาได้มาทุกมงแล้ว ไทย World ก็ยังไม่ได้ Grand ก็ยังไม่ได้ Universe ก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง ตอนนี้มีสองมงเองอินเตอร์กับ Supra แค่นั้นเอง อาร์ตี้ขอถามพี่ๆที่มาชมอาร์ตี้ตอนนี้นะสามร้อยถามเกซินี Hi เกซินี Mabuhay เกซินี what what do you think about this one this picture <laughs> เกซินีตอบสิ <laughs> อ่ะเอาถามพี่ๆว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันนี่อ่ะอาจจะแบบว่าโอ้มาเจอกันถ่ายรูปหมู่หน่อยให้ให้ให้เรียกกระแสหน่อยให้ให้กระเทยกระเทยแบบมีมีอะไรเล่นกรุบกริบกรุบกริบกรีดการ์ดหน่อย อ่ะเราก็ต้องยอมรับนะว่าสมัยก่อนมันยังมันมีดราม่าเกี่ยวกับนึกออกปะเรื่องเรื่องน้องโกโก้กับแคทเทรียนาแล้วก็มาพี่ลูกเกดเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นแต่ว่ามันผ่านมาแล้วเธอนึกออกปะ ธุรกิจตอนนี้ตอนนี้อาร์ตี้คิดว่าพี่ๆเขาคงจะต้องหาสำหรับฉันนะฉันคิดนะมันเป็นเรื่องการหาสปอนเซอร์ต่างๆเพราะว่าเธอ โควิดอ่ะมันรุนแรงมาก เธออย่าลืมว่าสมมติว่าสมมติว่าเธอจะจัดนางงามเงี้ย เธอต้องบินไปเก็บตัวเงี้ยเธอก็ต้องหา หาหาเครื่องบินอ่ะ หาเครื่องบินหาสายการบินให้นางงามไปอะไรอย่างเงี้ย พี่พี่คิดว่าไง งดมาม่าไหมน้อง <laughs> น้องอาริยางดมาม่าจับมือกันสุดฤทธิ์ โอ้โหเธอ สุดเป็นภาพที่เป็นภาพที่หาดูยาก มีชีวิตไม่เหมือนใคร ฉันไม่อาจเลือกทางได้เอง น่าจะคุยกันว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพ Miss World ร่วมกันหรือเปล่าอันนี้พี่มนัชชัยบอกมาก็อาจจะมีสิทธิ์ คนสวยของฉันบอกว่าคนไทยจับมือกันเลิศที่สุดค่ะถูก ท้ายสุดแล้วนะเธอ ก็อาจจะตกลงกันก็ได้ว่าเพราะว่าพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าพี่ณวัฒน์จะอาจอาจจะจัดช่วงเดือนตุลาคม ใช่ไหมอาจจะจัดช่วงเดือนตุลาพี่ปุ้ยอาจจะขยับมากันยาหรือไม่ก็หรือไม่ก็พฤศจิกายน พี่จำหลัดบอกว่าสามัคคีคือพลัง พี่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 คิดว่าเขาเขาคุยกันเรื่องอะไร <laughs> อยากต่อมต่อมเผือกทำงานไงผุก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  เธออย่าไปโฟกัสถึงอันนี้ให้เกียรติเขาหน่อยเพราะว่าโอ้โอ้ขยับได้เลยเห็นไหม my god หลอนจริงหยุดหยุดบอกเขาหยุดก็หยุดหยุดโอเคหยุดแล้วนี่หยุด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 โอเคเมื่อกี้ขยับได้เลยให้เกียรติกันหน่อยแกเป็นนางงามจักรวาล ไม่ไม่ไม่อาร์ตี้คิดว่าบางคนบอกว่าจัดรวมกันไม่มีทางจัดรวมกันแน่นอนเพราะว่าบริบทของแต่ละเวทีไม่เหมือนกัน Miss Universe ก็คือ Miss Universe Grand ก็คือ Grand แต่ผู้ใหญ่เขาอาจจะคุยกันเรื่องไอ้นี่เรื่องหาสปอนเซอร์นางงามอาจเป็นได้สรุปเลยง่ายๆอาคิดว่าเป็นเรื่องของการหาสปอนเซอร์แน่นอนไม่อาจจะไม่อาจจะเป็นเรื่องแบบหรือพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยกับพี่นาอาจจะปรึกษาก็ต้องยอมรับว่าพี่ณวัฒน์เขาเขามีวิชามากกว่า ใช่ป่ะมีมีชั่วโมงบินที่สูงกว่า เอาว่าคุยเรื่องนี้แน่นอน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องได้ประกวดเพราะว่า สี่ห้า ปีต่อไปอ่ะมันก็อาจจะแบบเพราะว่าต้องยอมรับว่าปีที่แล้วอ่ะ เอ่อนางงามมันมันพีคมากสำหรับทั้งสองเวทีนะโกโก้ก็พีคฟ้าใสก็พีค เอาฟ้าใสไม่พีคได้ไงอะเป็นปรากฏการณ์ไปส่งที่สนามบินปังที่สุดพีคกว่าใช่ป่ะ วันนี้ก็นั่นแหละมาพูดคุยเมาท์มอยประเด็นนี้เฉยๆไม่มีอะไรมากมายแล้วพี่ๆดูรูปมาพี่ๆพี่ๆคิดว่ายังไงอะ มาร่วมมือเป็นโครงการเกี่ยวกับโควิดหรือเปล่าใช่ป่ะพี่ๆคิดว่าไงพี่ๆพี่ๆดูรูปแล้วพี่ๆคิดว่าผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกันเราเป็นเด็กต่อมเผือกทำงานอีกแล้ว เผือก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  จะทำโครงการเกี่ยวกับโควิดหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่านัดกันอ่ะเนาะเราจะจัดประกวดออนไลน์ยังไงอาร์ตคิดว่ามันน่าจะเป็นจริงๆพี่ปุ้ยก็เคยแยบแล้วว่าถ้าจะประกวดออนไลน์โดยที่ปีนี้อาจจะงดในการ ขายบัตรเข้าไปดูแล้วมีคนดูแบบเป็นหอใหญ่ๆอ่ะปีนี้อาจจะไม่มี เพราะว่า อย่างที่อเมริกานะตอนนี้นะวันนี้เป็นวันแรกที่ว่าเขาเปิดบีช ให้คนมานะแล้วเจ้าของร้านเราคิดว่า เอ่ออาจจะแบบ อาจจะมีคนมากินเยอะแต่ปรากฏว่าผิดคาดคนยิ่งคนยิ่งกลัว ยิ่งเปิดคนยิ่งกลัวคนยิ่งไม่ไม่เข้ามาแล้วก็ใส่หน้ากากเข้ามาเยอะกว่าเดิมสั่ง to go ซะส่วนใหญ่เราคิดว่าเป็นอย่างเงี้ย เธอเป็นเธอเธอกลัวไหมเราเรายังไม่รู้เพราะว่ามันยังมันยังไม่สนิทใจกับโควิดไงว่ามันจะหายเมื่อไหร่แล้วถ้าสมมติว่าแกทั้งสองเวทีนี้จะจัดแบบจัดแบบในห้องส่งแล้วก็ดูออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ เราว่ามันเป็นไปได้สูงเพราะว่า เพราะว่ามันเสี่ยงอะ เพราะยังไงรัฐบาลก็ยังไม่ให้ยังไม่ให้มีการ ยังไม่ให้มีการไอ้นี้ใช่ป่ะมีการ รวมพลกันเยอะๆกีฬากีฬาอะไรก็เลื่อนไปก่อนคิดว่าน่าจะประมาณนี้ ใช่ป่ะพี่พี่คิดว่ายังไงเธอว่ายังไง ดูออนไลน์แบบอีพอลล่าทำยังไง ก็คิดดูดีว่า Miss ยู เอส เอ ไม่จัดอะ คิดว่า Miss ยู เอส เอ Miss ยู เอส เอ ก็ยังไม่น่าจะจัดแน่นอน ไม่มันคิดว่าไม่จัดเลยแหละ โอ้โหเธออเมริกาอ่วมขนาดนี้ ล่าสุด เอ่อที่รัฐมิชิแกน พนักงานในในในร้านขาย dollar store โดนยิงเพราะว่ามันก็เป็นกฎของเจ้าของร้านว่าห้ามไอ้ต้องเวลาเข้าร้านจะต้องใส่หน้ากากกับต้องใส่อย่างอื่นเข้ามา แล้วอีกคนดำมันไม่มีหน้ากากไง มันก็เลยยิงเลยยิงอีนั่นเลยยิงคนนั้นโอ้โหแบบ โหดโหดสุดอะโหดโหดมากๆนะฮะเธอ มาวันนี้วันนี้ อาร์ตี้มาพูดคุยเมาส์มอยเฉยๆสวัสดีพี่อนาว่าบางคนบางคนพอจบแอตแลนตาปุ๊บเธอก็หายไปเลยไงเธอไม่มาดูฉันเลยพอจบแอตแลนตาปุ๊บเธอหน่อยเธอหายไปเลยหายไปมีสามีหนึ่ง หายไปหาผัวใหม่หนึ่ง หายไปทำอะไรไม่รู้หนึ่งไปทำ หนึ่งนึกออกปะแล้วก็หายไปเลยไม่เคยมาดูฉันเลยพอฉันมากลับมาไลฟ์มันก็กลับมาดูตอนนี้ก็บางคนเพิ่งโผล่มาอย่างเงี้ยไม่ว่ากันแต่ถ้าเธอไปมีสามีแล้วเธอต้องบอกฉันเธอต้องเล่าถ่ายทอดถ่ายทอด อันนั้นให้ฉันฟังบ้างว่าเธอไปมีสามีอะไรยังไงแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตกันบ้างเพราะฉันก็ยังไม่มีสามี เธอก็ต้อง เล่าฉันฟังบ้างไม่ใช่ว่าเธอหายไปเลยเฉยๆแม้บางคนหายไปสามสี่เดือนไม่เคยเจอเลย พอจบจากฟ้าใสก็หายไปเลยอะไรอย่างนี้ My God หายเก่ง นั่นแหละ วันนี้ไม่มีอะไรมากที่มาพูดคุยมาพูดคุยให้กำลังใจพี่ๆที่ชมอยู่นะคะ ที่ชม Pageant Insider อยู่ มาเล่าสถานการณ์ อดีตมาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันต่างๆบางคนก็มาดูอยู่เห็นไหมดูยูยูที่ YouTube อาร์ตี้อยู่เป็นเพื่อนกันใครเหงาฉันกลัวเธอเหงาไงฉันกลัวว่าเธอเครียดแล้วเธอก็แบบพอเธอเครียดปุ๊บเธอก็เธอก็ทำไงเธอก็ออนไลน์ออนไลน์เธอก็แบบโอ้โหทีนี้ทีนี้เธอก็หาใหญ่เธอ มันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองอย่าไปทำอะไรที่มันแบบเงี้ยกว่า มัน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 เสียดสีมันมันทิ่มแทง อวัยวะเราอ่ะมันอย่าไปทำอย่างนั้นเธอเธอต้อง take a take a break บ้างให้ให้ร่างกายเราได้ refresh ให้ให้ช่อง <laughs> ใช่ให้ช่องเราได้แบบ refresh ตัวเองบ้างนะคะอะไรประมาณนี้เขาพูดคุยทักทายมอมอยเฉยๆเธอ เดี๋ยวแทนธัญญาเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเปิดแล้วแล้วอาร์ตี้ก็ทำงานเยอะขึ้นเดี๋ยวจะมาแทนธัญญาในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่วันนี้ไม่มีอะไรมากก็มาเมาส์มอย เมาส์มอยพูดคุยนะทักทายมามาพี่พี่พิมพ์มาทำอะไรบ้างอ่านชื่ออ่านไอ้นี่ก่อนคอมเมนต์ก่อนพี่จำหลัดตูแก้วว่าไงคะสวัสดีค่ะเธออย่ามาหัวเราะเยาะฉันพี่อิสรีศรีสุขขำใหญ่ ช้ำเขียวกันเลยทีเดียว มา พี่มณชัยขำอะไรอะเธอ รับบทนางตัดพ้อต่อว่าหนึ่งนางฟ้าราตรีหนึ่ง อ่าชิงช้าสวรรค์กำลังจะมาแล้วก็เดอะสตาร์กำลังจะมาเดี๋ยวฉันจะฉันจะไปคิดว่าน่าจะกลับเมืองไทยประมาณ อุ๊ยบอกตรงเราก็ไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน ไปเรือได้ไหมเรือเจลเรือพายอะไรอย่างเงี้ย พี่อรพินเธออย่ามาปากหวานถ้าอยู่จังหวัดอะไรจะทำอะไรกินนะฮะเดี๋ยวก่อนขอขอฝากร้านแป๊บหนึ่งเธออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่ามากดหนีฉัน เธออย่ามากดหนีฉันฉันรู้เธอกำลังจะกดหนีเพราะฝากร้านปุ๊บอย่ามาอย่ามาอย่ามานี่นะฮะ ฝากกระจายข่าวนิดหนึ่งนะคะเออเมาส์น้องลีด้าก่อน ก่อนที่จะเมาส์น้องลีด้านี่ค่ะ อาร์ตี้ได้นี่แล้วนะเออ เมาส์ครัวจักรวาลไปแล้วหนึ่งนะแล้วเดี๋ยววันเสาร์นัดพี่ไอรีนไว้แล้วพี่ไอรีนเป็นดาราตัวประกอบเก่าเคยทำงานกับพี่ทองเจือทำงานกับลูกเกดทำงานอะไรเงี้ยแกเป็นแกเป็นดาราเก่าแกคร่ำหวอดวงการมาก คร่ำหวอดวงการมากแล้วแกก็ศึกษาเรื่องมนุษย์ต่างดาวมาอย่างดีแล้วเดี๋ยวแกจะมาเมาให้ฟังเรื่องนี้ เขาเสียใจมากเลยเนี่ยมีคนมีคนกดกดออกไปสามสิบคนเนี่ยไม่กัด โหดร้ายมาก น้องริด้า น้องริด้า มีข่าวว่าน้องริด้าจะไปประกวด World มีข่าวว่าน้องริด้าจะไปประกวด Miss Miss เอ่อ Grand อาอาเชื่อว่า ถ้าน้องริด้าแก้มือจะปังเพราะน้องริด้าเคยไปดูเคยไปดูค่ะไปดูน้องริด้าประกวดปิจนินน้องริด้าปังมากน้องริด้ารถแต่ว่าตอนนั้นน่ะ น้องน้องน้องริด้ายังเด็กไป ตอนนี้คิดว่าแก่กล้าวิชาแล้วแล้วก็เป็นพิธีกรรายการ Entertainment Thailand ด้วยคิดว่าจะเลิศแล้วก็จะปังมาก อ่าใส่ไปแล้วนะ มนุษย์ต่างดาว แล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในใน อี พี ต่อไปวันเสาร์นี้แหละ เดี๋ยวจะไลฟ์เลย Miss Grand กับพี่อนาว่า Miss Grand กับ เอ็ม ยู ที จับมือกันไหม ทูฉันพูดไปแล้วว่า เธอต้องไปดูท้ายขบวนแล้วแหละ ต้องไปดูต้นคลิปแล้วแหละ ฉันว่าไม่หรอก เขาคงมาคุยกันมามอยเฉยๆอะไรอย่างนี้ แต่เราก็จะมารยาทดี เราก็จะเราก็จะไม่ไปถามผู้ใหญ่ไง เรารอเซอร์ไพรส์ไง เรารอเรารอเซอร์ไพรส์จากเขา แต่คิดว่าไม่มีทางรวมกันแน่นอน เวทีไทยเวทีใครก็เวทีใครสิ มา มาเมามอยเฉยๆทักทายยามเช้า กินข้าวกับอะไรกันเมามอยเฉยๆ เดี๋ยวติ๊กก็จะไปแล้ว มาเมามอยเฉยๆอ่ะ ไม่มีอะไรมาก ปีนี้โซแอป อุ๊ย ได้ข่าวว่า ล่าสุดถ้าใครใครดูที่ Facebook ของ Miss South Africa มีการมีการไอ้นี่แล้วนะ มีการบอกว่า are you ready คุณพร้อมไหม ฉันพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พี่ชอนลุงเรืองเข้าไปดูใน YouTube อาร์ตี้เขาอาร์ตี้โพสต์ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวอาร์ตี้จะมาขัดเกลาใหม่ มามาย้ำใหม่วันวันเอ่อสิ้นอาทิตย์นี้แหละ เดี๋ยวคุยกับพี่ไอรีนชวนพี่ไอรีนมาเมาส์เอาให้ยาวเหยียดเลย ตั้งแต่กำเนิดจักรวาล ตั้งแต่ ยาวมาบิ๊กแบงโลกอนาคต time machine โลกคู่ขนาน Area ห้าสิบเอ็ด เอาให้มันสะพรึง ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งแล้วอาร์ตี้ไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้มาทักทายพอหอมปากหอมคอนะคะ bye bye เขาขอลาไปก่อน ช่วงนี้ก็ทำงานเยอะ แล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ ขออนุญาตปิด